สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธภูตถังซานทุกคนทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นข้อมูลตัวละครของเสียวอู่นะฮะซึ่งพอผมทำคลิปตัวละครของเสียวอู่ไปปุ๊บใช่ไหมครับเจ็ดประหลาดสื่อไหลเค่อรุ่นแรกก็จะครบพอดีนะฮะเสียวอู่ฉายาของเธอก็จะเป็นพรหมยุทธ์กายาอ่อนนะฮะแปลงกายเป็นมนุษย์เมื่อวันที่ 25 เดือนสิงหาคม ปี 2631 อายุ 25 ถึง 26 ปีตอนจบภาคหนึ่งนะฮะเผ่าพันธุ์กระต่ายอรชรนะฮะสายเลือดสัตว์วิญญาณแปลงกายมนุษย์ พลังวิญญาณ 96 ในภาค 1 พลังจิตจิตแห่งเทพ ระดับอัครพรหมยุทธ์ในภาค 1 เทพระดับ 2 ในภาค 2 และภาค 2.5 ตำแหน่งเทพเทพีกระต่ายนะฮะภาค 3.5 เป็นกึ่งราชันเทพ ได้รับการแบ่งปันตำแหน่งเทพกับถังซาน โดยใช้พลังเทพสมุทรเทพซิวหลัวในระดับหนึ่งชั่วคราว วิญญาณยุทธกระต่ายอรชร สายโจมตีว่องไว วงแหวนวิญญาณในภาคหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ครับ วงแหวนที่ 1 ถึงวงแหวนที่ 5 เป็นสีดำนะครับ วงแหวนที่ 6 สีแดง วงแหวนที่ 7 สีดำ วงแหวนที่ 8 และ 9 สีแดง เนื่องจากเธอเป็นสัตว์วิญญาณที่ฝึกฝนในร่างมนุษย์ เธอจึงไม่จำเป็นต้องล่าวงแหวน เพราะสัตว์วิญญาณจะให้กำเนิดวงแหวนเอง โดยที่เป็นความสามารถในสายพันธุ์ของตัวเอง และเมื่อฝึกฝนไปถึงระดับ 70 ร่างกายและวิญญาณยุทธจะหลอมรวมกัน จึงเป็นกระบวนการที่ทำให้ร่างกายของสัตว์วิญญาณกลายเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ โดยจะต้องล่าสัตว์วิญญาณและหาวงแหวนที่ 7 ด้วยตัวเองนะฮะ ในภาคหนึ่งตำนานจอมยุทธภูตถังซาน ภาคดินแดนพรหมยุทธเสียวอู่เป็นหนึ่งใน7ประหลาดสื่อไหลเค่อรุ่นแรก มีความอาวุโสอยู่ในลำดับที่ 5 เป็นสัตว์วิญญาณ 100,000 ปีที่เลือกฝึกฝนในร่างกายของมนุษย์ ในเวอร์ชันอนิเมะประวัติของเสียวอู่ระบุไว้ว่าแม่ของเธอถูกสังหารโดยปีปีตงและชิงวงแหวนวิญญาณไป ประวัติความเป็นมาตั้งแต่ก่อนการฝึกฝนร่างมนุษย์อีกแบบหนึ่งอยู่ในนิยายภาค 2.5 นะฮะ เธอเข้าเรียนที่โรงเรียนนั่วติงพร้อมกับถังซาน เธอเรียนจบที่โรงเรียนนั่วติงและเข้าสอบโรงเรียนสื่อไหลเค่อพร้อมกับถังซาน โดยทั้งคู่มีพรสวรรค์ที่ดีจึงได้กลายเป็นเจ็ดประหลาดสื่อไหลเค่อรุ่นแรก เสี่ยวอู่ในวัยเกือบ 15 ปีหลังจากจบการประลองวิญญาณจารย์ที่สำนักวิญญาณยุทธตัวตนที่เธอเป็นสัตว์วิญญาณได้ถูกเปิดเผย สำนักวิญญาณยุทธต้องการจับเธอ แต่ทางเฮ้ามาช่วยไว้ได้ทัน หลังจากนั้นเธอได้กลับเข้าไปที่ป่าใหญ่ชิงโต ในเวลา 5 ปีต่อมาทางซานได้ตามหาเธอ แต่ก็ถูกสำนักวิญญาณยุทธพบตัว พวกมันพยายามล่าเธอถังซานเพื่อช่วยชีวิตเสี่ยวอู่ เขายอมทิ้งแม้กระทั่งชีวิต ส่วนเสี่ยวอู่ก็ได้ช่วยเหลือถังซานนะครับ เธอได้เสียสละตัวเอง สังเวยบูชายันกลายเป็นวงแหวนที่ 6 ของถังซาน ในภายหลังถังซานได้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ในเส้นทางของการเป็นเทพ และได้ช่วยคืนชีพเสี่ยวอู่อีกครั้ง ท้ายที่สุดก็ได้ขึ้นแดนเทพพร้อมกับเจ็ดประหลาดสื่อไหลเค่อที่เหลือในภาค 2 ตำนานจอมยุทธภูตถังซานสำนักถังเลิศภพสยบแดน เสี่ยวอู่ในภาคนี้ เธอมีลูกสาวหนึ่งคน เธอและถังซานยังอาศัยอยู่บนแดนเทพ ส่วนลูกสาวของเธอได้ลงมาท่องเที่ยวยังทวีปโต้หลัว นั่นก็คือนางเอกในภาค 2 ถังอู่ถงนั่นเองนะครับ ทุกคนก็คงรู้กันอยู่แล้วเนาะ ในภาค 2.5 ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน ภาคตำนานแดนเทพโต้หลัว เสี่ยวอู่ในภาค 2.5 เธอคลอดลูกชายหนึ่งคนชื่อถังอูหลิน แต่ด้วยช่วงเวลาที่เธอคลอดได้เกิดเหตุการณ์มากมาย ทั้งกบฏยึดอำนาจของราชันเทพแห่งการทำลายล้าง ความปั่นป่วนมิติเวลาอวกาศ เหตุการณ์ราชามังกรหลุดออกมาจากผนึก ในขณะที่ราชามังกรหลุดจากผนึก ถังซานและราชันเทพคนอื่นๆ ได้ร่วมมือกันต่อสู้กับราชามังกรเพื่อสังหารมัน ก่อนที่จะถูกสังหาร ราชามังกรทองได้ฉีดแก่นแท้พลังของมันเข้าสู่ร่างกายของถังอูหลินนะฮะ แก่นแท้ของราชามังกรทองก็คล้ายๆ แบบแกนวิญญาณของมันนั่นเองเนาะ ซึ่งเป็นทารกแรกเกิดด้วยพลังแก่นแท้ของราชามังกรทอง บวกกับปานวิญญาณเซียนหรือพลังศักดิ์สิทธิ์บนแดนเทพ มันได้เร่งให้พลังของราชามังกรทอง เติบโตขึ้นไวเกินกว่าที่ทารกจะรับไหว เพื่อรักษาชีวิตของถังอูหลิน ถังซานได้เสริมผนึก 18 ชั้น เพื่อกดพลังของราชามังกรทองเอาไว้ในร่างของถังอูหลิน และเพื่อจะให้มันเติบโตอย่างช้าๆ เขาจึงได้ส่งถังอูหลินลงมาใช้ชีวิตบนโลกตู้หลัว หลังจากนั้นไม่นานแดนเทพก็ถูกความปั่นป่วนของมิติเวลาอวกาศดูดเข้าไปนะครับ และได้ขาดการเชื่อมต่อกับทวีปโต้หลัว นับแต่นั้นมาจากการที่ต้องพลัดพรากจากลูกชายเป็นเวลาหมื่นปี ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อาการป่วยของเธอค่อยๆทรุดลงและแรงขึ้น ในภาค 3.5 ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน ภาคชีวประวัติวีรบุรุษสกุลถัง เสียวอูได้ล้มป่วย อาการเริ่มแย่ลง จากการที่ต้องพลัดพรากจากลูกชายในช่วงเวลาปลายภาค 2.5 และเธอยังใช้พลังของถังซานในการนำแดนเทพกลับมายังทวีปโต้หลัวอีกครั้ง ในภาค 4 ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน ภาคยอดสัปยุทธเป็นช่วงเวลาที่วงเวียนเทพหนีออกจากหลุมดำได้สำเร็จ ในกระบวนการนี้เสียวอูได้มีส่วนร่วมในการนำแดนเทพให้หลุดพ้นจากภัยพิบัติจากอาการป่วยของเสียวอูซึ่งเดิมก็แย่ลงอยู่แล้ว หลังจากการได้พบเจอกับหน้าลูกหลาน อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันครู่หนึ่ง เธอก็เสียชีวิตลง ประวัติของเซียวอูในช่วงที่เป็นสัตว์วิญญาณก่อนที่จะพบกับถังซานได้ถูกกล่าวไว้ในภาค 2.5 เสียวอูเธอเสียพ่อไปตั้งแต่เด็ก โดยที่พ่อของเธอเป็นสัตว์วิญญาณแสนปีที่เข้าไปยังแกนกลางของป่าใหญ่ชิงโต และไม่กลับออกมาอีกเลย แต่ด้วยความอ่อนโยนและเข้มแข็งของแม่ทำให้เสียวอูสามารถมีชีวิตรอดและปลอดภัย เธออาศัยอยู่กับแม่ในป่าใหญ่ชิงโต วันหนึ่งได้พบกับต้าหมิงและเอ้อหมิง ทั้งสามอยู่ในวัยเดียวกัน และได้สาบานเป็นพี่น้องกัน โดยที่ต้าหมิงเป็นพี่คนโต เสียวอู่เป็นพี่คนรอง และเอ้อหมิงเป็นน้องเล็ก วันเวลาผ่านไปทั้งสามก็ได้เติบโต ทั้งต้าหมิงและเอ้อหมิงต่างก็มีรูปร่างที่ใหญ่โต แต่เสียวอู่กับตัวเล็กนิดเดียว เมื่อพวกเขาแข็งแกร่งขึ้น ต้าหมิงและเอ้อหมิงก็ต้องการที่จะเข้าไปยังแกนกลางของป่าใหญ่ชิงโต แต่เสียวอู่ซึ่งเสียพ่อไปในแกนกลางแห่งนี้ เธอจึงได้สาบานกับแม่ของเธอเอาไว้ว่า เธอจะไม่เข้าไปเด็ดขาด ดังนั้นเธอจึงไม่สามารถที่จะไปกับพี่น้องของเธอได้ ในวันเดียวกันนี้เอง เสียวอู่ได้พบเจอกับมนุษย์กลุ่มหนึ่งที่เข้าไปยังแกนกลางของป่า แต่ในอีก 2-3 วันถัดมา ก็มีผู้หญิงเพียงคนเดียวหนีรอดออกมาได้ เสียวอู่ได้ให้สมุนไพรกับมนุษย์คนนั้นกิน จนอาการเธอค่อยๆหายดี จากนั้นเธอก็ขอร้องให้แม่ของเธอรักษามนุษย์ผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ได้สอนภาษามนุษย์และเล่าเรื่องต่างๆในโลกให้เสียวอู่ฟัง จนเธอสนใจเกี่ยวกับโลกมนุษย์มากขึ้น เธอคิดว่ามนุษย์อาจไม่ได้เลวร้ายทุกคน จนวันหนึ่งผู้หญิงคนนั้นได้จากไป และแม่ของเธอคิดว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะกลับมาอีกครั้งและกลัวเธอจะมีอันตรายเพราะสัตว์วิญญาณแสนปีเป็นที่ต้องการของพวกมนุษย์ดังนั้นเธอจึงพาเสียวอู่หลบหนีไปยังที่ห่างไกลและอาศัยกันอย่างสงบสุขเรื่อยมาจนวันหนึ่งเสียวอู่เข้าใกล้ระดับแสนปีแม่ของเธอได้เล่าเรื่องต่างๆรวมถึงสัตว์วิญญาณที่ต้องเผชิญกับหายนะรวมถึงเส้นทางของมนุษย์เพื่อฝึกฝนหลังจากนั้นแม่ของเธอก็ได้ทิ้งข้อความไว้ว่าแม่ของเธอจะออกไปตามหาพ่อของเธอที่แกนกลางป่าใหญ่ชิงโตเสียวอู่รอแม่ของเธอผ่านไปวันแล้ววันเล่านับหมื่นปีก็ไม่กลับมาเธอจึงออกเดินทางกลับไปยังป่าใหญ่ชิงโตจนได้พบเจอกับต้าหมิงและเอ้อหมิงและเธอได้ให้พวกเขาช่วยตามหาแม่ของเธอแต่ต้าหมิงได้เห็นแม่ของเธอหายเข้าไปยังแกนกลางป่าใหญ่ชิงโตจนถูกสัตว์ดุร้ายกินนั่นทำให้เธอเสียใจมากทั้งต้าหมิงและเอ้อหมิงสัญญาจะดูแลเธอแต่แล้วเธอก็เลือกที่จะฝึกฝนในร่างมนุษย์เธอจึงแปลงกายเป็นมนุษย์เข้าสู่โรงเรียนนั่วติงและได้พบกับถังซานนั่นเองนะครับต่อไปทักษะวิญญาณของกระต่ายอรชรนะครับทักษะวิญญาณที่1อันเก่า100ปีอันใหม่400ปีนะครับอันเก่าเป็นของเธอเองอันใหม่ได้จากอสรพิษม่านถูหลัวของถังซานนะครับทักษะวิญญาณที่1เอวคันศรเมื่อใช้ทักษะนี้จะเพิ่มความแข็งแกร่งของเอวทันที 100% และความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น 50% เป็นพื้นฐานของ 8 กระบวนท่าสังหารทักษะวิญญาณที่1ได้เพิ่มระดับเป็นระดับหมื่นปีนะครับหลังจากเสร็จสิ้นบททดสอบที่เกาะเทพสมุทรทักษะวิญญาณที่2อันเก่า100ปีเป็นของเสียวอู่เองอันใหม่600ปีได้จากเถาอสูรของถังซานนะฮะทักษะที่2เสน่ห์อาคมเมื่อใช้ทักษะนี้จะทำให้ศัตรูสับสนหลงอยู่ในเสน่ห์อาคมนะฮะเป็นทักษะสายพลังจิตเนาะทักษะนี้ได้พัฒนาเป็นระดับหมื่นปีหลังจากเสร็จสิ้นบททดสอบเทพสมุทรทักษะวิญญาณที่3อันเก่าระดับพันปีเป็นของเสียวอู่เองอันใหม่ระดับ 2,000 ปีได้จากปีศาจแมงมุมหน้าคนของถังซานนะครับเคลื่อนที่พริบตาเมื่อใช้ทักษะนี้สามารถเคลื่อนที่พริบตาในระยะสั้นระยะ5เมตรนะฮะทักษะนี้ได้พัฒนาเป็นระดับหมื่นปีหลังจากเสร็จสิ้นบททดสอบเทพสมุทรทักษะวิญญาณที่4อันเก่าระดับพันปีเป็นของเสียวอู่เองอันใหม่ระดับหมื่นปีได้จากแมงมุมใต้ดินของถังซานทักษะวิญญาณที่4กายส่วนไร้พ่ายเมื่อใช้ทักษะนี้จะเป็นอมตะ3วินาทีเพิ่มขึ้น1วินาทีทุกๆ10ระดับทักษะวิญญาณที่5ระดับหมื่นปีอรชรพันเกี่ยวใช้ความยืดหยุ่นของร่างกายจำกัดการเคลื่อนไหวของศัตรูศัตรูไม่สามารถขยับได้หรือใช้พลังใดๆได้ทักษะวิญญาณที่6ระดับแสนปีเป็นวงแหวนวิญญาณของตัวเองนะครับทักษะวิญญาณที่6ที่1ความว่างเปล่าเมื่อใช้ทักษะนี้นะครับร่างกายจะเหมือนความว่างเปล่าสามารถป้องกันการโจมตีกายภาพได้ 100% ป้องกันการโจมตีทางจิต 80% ใช้ได้วันละ3ครั้งทักษะวิญญาณที่6ที่2 8กระบวนท่าสังหารโดยแต่ละท่าจะติดสถานะมึนงงเล็กน้อยและ7กระบวนท่าแรกจะเน้นการทำลายเจาะเกาะส่วนกระบวนท่าสุดท้ายคือการสังหารทักษะวิญญาณที่7ระดับ 60,000 ปีได้จากปีศาจจิ้งจอก3ตาทักษะวิญญาณที่7กายแท้วิญญาณยุทธร่างโคลนกระต่ายอรชรเมื่อใช้กายแท้วิญญาณยุทธสร้างร่างโคลนของตัวเอง7ร่างร่างโคลนแต่ละร่างมีพลังโจมตี 70% ของร่างหลักทักษะวิญญาณที่8ระดับแสนปี ได้จากวงแหวนเทพประธานไม่ระบุความสามารถนะฮะทักษะวิญญาณที่ 9 ระดับแสนปี ได้จากวงแหวนเทพประธานรัชนีกร 9 ชั้นฟ้า รัชนีกรแปลว่าพระจันทร์นะครับพระจันทร์ 9 ชั้นฟ้านั่นเองเนาะเมื่อใช้ทักษะนี้นะฮะจะกระโดดขึ้นไปบนฟ้านะครับและใช้เท้าเกี่ยวดวงจันทร์ของตัวเองลงมาเนาะซึ่งเป็นดวงจันทร์จำลองนะครับใช้ทักษะนี้เพื่อสร้างดวงจันทร์มาโจมตีศัตรูนะฮะเท่าที่เราเห็นในอนิเมะเนาะกระดูกวิญญาณของเซียวอู่จะมีด้วยกัน 2 ชิ้นนะครับชิ้นแรกกระดูกวิญญาณส่วนหัวระดับ 60,000 ปี เมื่อใช้กระดูกวิญญาณชิ้นนี้จะเพิ่มความสามารถอาคมเสน่ห์หรือเพิ่มพลังจิตนั่นเองเนาะเป็นกระดูกวิญญาณสายพลังจิตนะฮะชิ้นต่อไปกระดูกแขนขวาเป็นของเซียวอู่เองเนาะมีระดับแสนปีได้รับคืนจากถังซานนะฮะทักษะกระดูกวิญญาณที่ 1 เคลื่อนที่พริบตา สามารถเคลื่อนที่พริบตาได้ 100 เมตรนะฮะทักษะกระดูกวิญญาณที่ 2 กายสุวรรณไร้พ่าย เป็นอมตะ 3 วินาที ป้องกันการโจมตีกายภาพทุกชนิด ทักษะอื่นๆของเซียวอู่นะฮะทักษะหลอมรวมวิญญาณ ร่างเทพคู่เซียวอู่ซึ่งเป็นฝักดาบของเทพซิวหลัว รวมกับเทพสมุทรถังซาน เมื่อใช้ทักษะนี้ถังซานสามารถใช้พลังของเทพสมุทรและพลังของเทพซิวหลัวในร่างเดียวกันได้เนาะและจะมีอีกหนึ่งทักษะนะครับเป็นทักษะหลอมรวม 7 ตำแหน่งเป็น1เนาะสมุนไพรเซียนและไอเทมช่วยพัฒนาของเสี่ยวอูจะมีด้วยกัน 2 อันนะฮะอันแรกดอกฤดีอาวรณ์นะครับช่วยในการชุบชีวิตเสริมสร้างกล้ามเนื้อรักษาจิตวิญญาณ สมุนไพรอันที่2นะครับคริสตัลโสมโลหิตมังกรช่วยในการชุบชีวิตฟื้นฟูจิตวิญญาณส่วนหนึ่ง อุปกรณ์ที่เสี่ยวอู่ครอบครองนะครับเกราะอ่อน8สมบัติสารพัดนึกเสริมการป้องกัน สามารถป้องกันทักษะวิญญาณได้ถึงทักษะวิญญาณที่ 6 ของวิญญาณจารย์สายอาวุธ ชิ้นต่อไปหน้าไม้จูเก๋อนะฮะซึ่งเป็นอาวุธลับสำนักถังเนาะชิ้นต่อไปเทพกงเล็บเหินเวหา ดอกบัวพุทธพิโรธถัง และปลอกแขนธนูไร้เสียงนะฮะไทม์ไลน์การเติบโตของเสี่ยวอู่นะฮะปฏิทินโต้หลัวปี 2631 เป็นปีที่เสี่ยวอู่กลายร่างเป็นมนุษย์นะฮะ ปี 2637 เข้าโรงเรียนโน่ติงได้พบเจอกับถังซาน ปี 2643 อายุ 12 ปี เข้าร่วมโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ พลังวิญญาณระดับ 29 ปี 2644 อายุ 13 ปีได้รับสมุนไพรจากถังซาน พลังวิญญาณเพิ่มขึ้นทันที 6 ระดับ ปี 2645 อายุ 14 ปี ระดับพลังวิญญาณระดับ 35 ปี 2646 อายุ 15 ปี เข้าร่วมประลองวิญญาณจารย์ครั้งสุดท้ายที่สำนักวิญญาณยุทธในนามทีมโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ได้รับรางวัลอันดับหนึ่ง ตัวตนของเซียวอู่ถูกเปิดเผย ถังห้าวได้เข้าช่วยเหลือ และพาถังซานไปฝึก ส่วนเซียวอู่กลับไปยังป่าใหญ่ชิงโต สมาชิกในทีมคนอื่นๆ แยกย้ายโดยมีสัญญา 5 ปี ในการกลับมาพบกันใหม่อีกครั้ง ปี 2646 ถึงปี 2651 เซียวอู่อาศัยและฝึกฝนกลางป่าใหญ่ชิงโต ตลอดระยะเวลา 5 ปี ปี 2651 อายุ 20 ปี เสียวอู่ถูกสำนักวิญญาณยุทธตามล่า ในที่สุดก็สังเวยตัวเองเพื่อช่วยชีวิตถังซานและกลายเป็นวงแหวนวิญญาณที่ 6 ของถังซาน ในปีเดียวกันนี้เอง ได้กินดอกฤดีอาวรณ์และคริสตัลโสมโลหิตมังกร สร้างกายหยาบและทำให้ฟื้นฟูจิตวิญญาณส่วนหนึ่ง ปี 2651 ถึงปี 2656 เสียวอู่ในสภาพคืนชีพกึ่งหนึ่งได้รับบททดสอบ 7 ระดับสีแดง โดยมีเพียงการทดสอบเดียว คือการอยู่เคียงข้างถังซานให้ผ่านทุกๆบททดสอบ อาศัยอยู่ในกระเป๋าสมบัติสารพัดนึกของถังซาน ปี 2656 อายุ 25 ปี เสียวอู่ได้รับการชุบชีวิตจากถังซาน ระดับพลังวิญญาณฟื้นคืนระดับ 70 ได้รับวงแหวนที่ 7 เป็นวงแรกจากการล่าสังหารสัตว์วิญญาณ และกระดูกวิญญาณส่วนหัวระดับ 60,000 ปี ระดับพลังวิญญาณระดับ 78 เข้าร่วมสงครามต่อต้านจักรวรรดิวิญญาณยุทธปี 2657 อายุ 26 ปี เดินทางกลับเกาะเทพสมุทรเพื่อช่วยถังซานบรรลุเป็นเทพ ดูดซับพลังวิญญาณจากราชาวานทะเลลึกระดับพลังวิญญาณระดับ 80 ได้รับเลือกจากเทพซิวหลัวให้เป็นฝักดาบผ่านบททดสอบที่ 7 สีแดง เงื่อนไขช่วยถังซานผ่านบททดสอบที่ 9 ได้รับวงแหวนแสนปี 2 วง พลังวิญญาณเพิ่มขึ้น 10 ระดับ อายุวงแหวนวิญญาณเพิ่มขึ้น 20,000 ปีทุกวง กลายเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์ฉายาพรหมยุทธ์กายาอ่อน กลับเข้าสู่สงครามครั้งสุดท้ายด้วยระดับพลังวิญญาณระดับ 96 จบภาค 1 20,000 ปีต่อมาในภาค 2 เป็นเทพระดับ 2 เทพีกระต่าย อาศัยบนแดนเทพโต้หลัว ให้กำเนิดลูกสาวคนแรกชื่อถังอูถงบนแดนเทพโต้หลัว 20,000 ปีต่อมาภาค 2.5 ถึงภาค 3.5 ให้กำเนิดลูกชายชื่อถังอูหลินบนแดนเทพ ร่วมมือกับ7ประหลาดสื่อไหลเคอร์ต่อสู้บนแดนเทพหลังจากเหตุการณ์ต่างๆบนแดนเทพทำให้เธอต้องพลัดพรากจากลูกชาย เสียวอู่จึงป่วยและอาการหนักขึ้นเรื่อยๆ 30,000 ปีต่อมาท้ายภาค 3.5 ถึงภาค 4 ช่วยเหลือถังซานในการนำแดนเทพกลับสู่ดาวโต้หลัว เสียวอู่เสียชีวิตหลังจากกลับมาเจอหน้าลูกหลานอีกครั้ง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของเสียวอู่ก่อนการเกิดใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปพบกันในช่วงต่อไปช่วงตอบคอมเมนต์กันนะครับ มาที่คอมเมนต์แรกกันนะครับ อยากรู้ภาพจินตนาการในหัวแกว่าตอนเขียนแกเห็นอะไรอยู่ อาจารย์จางแกเป็นอัจฉริยภาพอยู่แล้วฮะ ในหัวก็คงแบบว่ามีโลกต่างๆของแกที่แกเคยพูดไว้ในบทส่งท้ายนั่นแหละฮะ คอมเมนต์ถัดไปนะฮะ อ่านมังงะหรือนิยายถังซานครบทุกภาคจากไหนได้บ้างครับ ถ้าเป็นมังงะนี่น่าจะไม่จบสักภาคนะฮะ แต่ถ้าเป็นนิยายเนี่ยสามารถไปหาอ่านในเว็บจีนได้เลยฮะ แต่ผมก็ไม่สามารถชี้ช่องได้เนาะ หรือก็มีคนทำ YouTube นะครับ เอานิยายมาเล่าต่างๆเนาะ มีภาค 1 ถึงภาค 5 เลยนะฮะ ก็ลองไปค้นหากันดูนะฮะ คอมเมนต์ถัดไปนะฮะ ผมว่าภาค 3 ถึงภาค 4 น่าสงสารกว่านะ ผมว่าผมร้องไห้เลย ภาค 3 กับภาค 4 เนี่ยเป็นการน่าสงสารคนละแบบกับฮั่วอีเฮานะฮะ ภาค 3 กับภาค 4 เนี่ยเหมือนกับว่าพลัดพรากจากพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ก็จะประมาณนั้นนะครับ แต่ความน่าสงสารของฮั่วอีเฮาคือความน่าสงสารแบบลูกเมียน้อยฮะ โดนคนนั้นคนนี้รังแกบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ มันก็น่าสงสารคนละแบบเนาะ เพราะว่าตัวของถังอูหลินกับถังเซียนอีเองก็ไม่ค่อยได้โดนใครรังแกเท่าไหร่นะฮะ มีแต่ไปรังแกคนอื่นซะส่วนใหญ่เนาะ คอมเมนต์ถัดไปนะฮะ อยากให้ทำคลิปเปรียบเทียบระหว่างสุดยอดสายเลือดของถังซานกับสายเลือดเทพมังกรของซวนอยู่ว่าอันไหนมันเทพกว่ากัน เพราะจะมีคนเข้าใจผิดกันเยอะว่า ถังซานเทพกว่าซวนอยู่และเทพที่สุดในจักรวาลโต้หลัว God of Creation เทพแห่งการรังสรรค์เทพสุดในจักรวาลโต้หลัวคนที่เก่งเก่งมากๆหรือเก่งที่สุดน่าจะเป็นเทพแห่งการรังสรรค์นะฮะแต่ว่าถามว่าสายเลือดในดาวฟาหลันกับสายเลือดเทพมังกรของถังซวนอีเนี่ยอันไหนมีความบริสุทธิ์กว่าก็ต้องตอบว่าเป็นสายเลือดของดาวโต้หลัวและสายเลือดของหลานซวนอีนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นหงเพลิงเต่าดำมังกรฟ้าและพยัคฆ์ขาวเนี่ยในดาวโต้หลัวเนี่ยมีสัตว์วิญญาณที่เป็น4สัตว์เทพที่เป็นสายเลือดบริสุทธิ์นะฮะดาวฟาหลันเองเนี่ยสายเลือดของอสูรความบริสุทธิ์ของสายเลือดเนี่ยจะสู้ดาวโต้หลัวไม่ได้นะฮะหรือแม้กระทั่งการเข้าใจกฎเนี่ยก็ยังถูกเจ้าผู้ครองพิภพปิดกั้นนะฮะไม่ให้เข้าใจกฎไปมากกว่านั้นนะครับอย่างเช่นกฎแห่งการหลอมรวมหยินหยางเนี่ยเจ้าผู้ครองพิภพไม่ให้คนในดาวเคราะห์เนี่ยเข้าใจมากนะครับพยายามปิดกั้นนะครับถ้าใครเข้าใจกฎมากเกินไปเนี่ยจะโดนหลอมรวมโดยดาวฟาหลันเนาะแต่ในทวีปโต้หลัวนี่ต่างกันเลยการเข้าใจกฎนี่คือเข้าใจเท่าไหร่ก็ได้นะฮะเพราะว่ามีกฎที่สมบูรณ์เนาะสมมุติว่าเข้าใจปุ๊บแล้วเข้าสู่ระดับเทพเนี่ยก็สามารถขึ้นแดนเทพได้เลยหรือสมมุติว่าเข้าใจกฎปุ๊บตอนที่แดนเทพโต้หลัวยังไม่อยู่เนี่ยก็สามารถอาศัยอยู่บนดาวเคราะห์โต้หลัวได้นะฮะแล้วถามว่าภูตอสูรในดาวฟาหลันเนี่ยเก่งเท่าสัตว์วิญญาณในดาวโต้หลัวไหมก็ตอบว่าวัดกันยากนะครับเพราะว่าดาวฟาหลันเนี่ยความบริสุทธิ์ของสายเลือดอาจจะไม่เท่าสัตว์วิญญาณในดาวโต้หลัวก็จริงนะฮะแต่ดาวฟาหลันเนี่ยภูตอสูรเนี่ยเกิดการกลายพันธุ์หลายครั้งนะครับความแข็งแกร่งเนี่ยพอๆกันนะฮะกับสัตว์วิญญาณในดาวโต้หลัวเนาะแต่ความบริสุทธิ์ของสายเลือดเนี่ยจะไม่เท่าเท่านั้นเองหรือแม้แต่สายเลือดของถังซานเนี่ยที่ว่าเยอะๆเยอะๆเนี่ยก็ยังไม่มีความบริสุทธิ์เท่าสายเลือดของถังเซียนอีนะฮะคอมเมนต์ถัดไปนะฮะหลังจากถังซานเกิดใหม่แล้วเป็นเทพที่ดาวฟาหลันถังซานจะเก่งขึ้นกว่าเดิมไหมหลังจากเป็นเทพแล้วถังซานใช้พลังที่ดูดกลืนมานั้นได้ไหมสามารถใช้ได้ครับแล้วเป็นพลังใหม่ของถังซานด้วยในช่วงท้ายเรื่องที่ถังซานกลายเป็นจักรพรรดินะฮะตัวผมเองเนี่ยคิดว่าวิญญาณยุทธหรืออะไรเนี่ยคงไม่กลับมาหรอกคงกลับมาแค่ตำแหน่งเทพอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่จริงฮะวิญญาณยุทธของถังซานกลับมาด้วยนะฮะทั้งค้อนเฮาเทียนและจักรพรรดิย่าเงินครามเนาะแล้วถังซานในภาค5เนี่ยก็คือมีพลังที่ดูดมาทั้งหมดเลยฮะซึ่งถังซานก็เคยบอกนะครับว่าพลังสายเลือดที่เขาครอบครองทั้งหมดเนี่ยเขาจะใช้มันเป็นรากฐานของตำแหน่งเทพนะฮะซึ่งพัฒนาตำแหน่งเทพไปอีกเนาะคอมเมนต์ถัดไปนะครับดินแดนไข่ถังซานมหัศจรรย์ไม่ใช่แล้วนะฮะ <laughs> ต้องเป็นดินแดนไข่มุกนะครับไม่ใช่ไข่ถังซานนะฮะคอมเมนต์ถัดไปนะฮะถังซานมีฉายาตาเฒ่าเจ้าเล่ห์ถังซานมีฉายาว่าตาเฒ่าเจ้าเล่ห์และจิ้งจอกเฒ่าด้วยนะฮะเพราะว่าเป็นคนที่หัวหมอที่สุดในแดนเทพแล้วนะฮะเราจะเห็นเนี่ยบางทีคิดว่าหัวอีเห้าหัวหมอเนี่ยยังสู้ถังซานไม่ได้นะฮะเพราะว่าหัวอีเห้าโดนถังซานรังแกประจำเนาะคอมเมนต์ถัดไปนะฮะทำไมมนุษย์ในดินแดนไข่มุกมหัศจรรย์หึงมีพลังได้ครับในตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาค 5ทำไมมนุษย์ไม่มีพลังครับและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับทำไมคนในดินแดนไข่มุกมหัศจรรย์ถึงมีพลังเหรอครับในช่วงท้ายเรื่องภาค 5 เนี่ยถังซานได้มีการวางรากฐานการฝึกฝนให้กับมนุษย์นะฮะสามารถไปหาอ่านหรือหาฟังได้มันจะมีการวางรากฐานการสร้างทะเลธาตุหรือการสร้างหนังสือแห่งกฎให้เราได้เห็นอยู่เนาะคอมเมนต์ถัดไปนะฮะถังซานกับเฮาเย่ใครแข็งแกร่งกว่าเฮาเย่เหรอครับ ก็น่าจะเป็นถังซานนะฮะเพราะว่าถังซานมีระดับสูงกว่า <laughs> คอมเมนต์ถัดไปนะฮะไม่รู้จักเรื่องอื่นๆเลยอ่ะ555บวกรู้จักแต่ถังซานเพราะเป็นอนิเมะอนิเมะถังซานเนี่ยทำให้นิยายเรื่องอื่นๆของอาจารย์จางแกดังด้วยนะฮะเพราะว่าหลายๆคนที่มาติดตามนิยายเรื่องอื่นๆของอาจารย์แกเนี่ยก็เพราะอนิเมะตำนานจอมยุทธภูตถังซานนั่นเองเนาะมีส่วนมากๆเลยนะฮะจนอาจารย์แกเอาเรื่องต่างๆเนี่ยของแกเนี่ยมารวมในแดนเทพโต้หลัวเนาะก็เพราะความดังของถังซานนี่แหละฮะคอมเมนต์ถัดไปนะฮะทำไมวงแหวนวิญญาณของถังซานวงแหวนไม่เท่ากันครับย่าเงินคราม10วงค้อน9วงในอนิเมะไม่ใช่ว่าในอนิเมะไม่เท่ากันนะครับในนิยายก็ไม่เท่ากันนะค้อนเท่าเทียน9วงเช่นเคยฮะย่าเงินครามก็10วงเหมือนกันนะฮะในอนิเมะกับในนิยายเนี่ยเรื่องวงแหวนของถังซานเนี่ยไม่แตกต่างกันเลยฮะคอมเมนต์ถัดไปนะฮะผมดูเมะภาคดินแดนไข่มุกมหัศจรรย์ไม่ชอบเลยหวังว่าภาคอื่นๆจะสนุกนะผมชอบถังซานสุดแล้วถังซานภาค2เวอร์ชั่นเมะก็รีบดำเนินเนื้อเรื่องเกินไม่อินเลยต่างจากนิยายผมคิดว่าด้วยต้นทุนการสร้างหรือว่าอะไรหลายๆอย่างทำให้อนิเมะตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาค2รีบดำเนินเนื้อเรื่องนะฮะอาจจะอยากไปภาค3เร็วๆหรืออะไรก็ว่าไปนะฮะอาจจะมีเหตุผลของเขาเลยนะอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะแต่จริงๆเนี่ยในนิยายตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาค2เนี่ยมันค่อนข้างยาวนะฮะ อย่างภาคแรกเนี่ยมีอยู่300ตอนใหญ่นะฮะแต่ในภาค2เนี่ยมีอยู่600ตอนใหญ่ซึ่งมากกว่ากัน1เท่าเลยฮะผมคิดว่านี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ถังซานภาค2เนี่ยดำเนินเนื้อเรื่องเร็วเนาะเพราะว่ากลัวมันจะยืดเยื้ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสตูดิโอเนี่ยรีบทำรีบจบนะฮะหรือแม้กระทั่งภาคจบของภาคหนึ่งเนี่ยก็ยังแบบตัดตอนไปมาดูไม่รู้เรื่องเลยฮะคอมเมนต์ถัดไปนะฮะย่ากระต่ายเป็นผีเสื้อคนคอมเมนต์จะให้เอาไปสู้กับสือเฮาแค่ระดับขั้น2โลกสมบูรณ์แบบก็ตบได้หมดแล้ว ในโลกสมบูรณ์แบบนี้พลังมันค่อนข้างเวอร์ใช่ไหมฮะอันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ติดตามเนาะคอมเมนต์ถัดไปนะฮะปกติสัตว์วิญญาณภาคหนึ่งจำไม่ต้องล่าวงแหวนแต่ฟังนิยายมามีกสลดูดซับด้วยเลยงงคือสัตว์วิญญาณเนี่ยถ้าก่อนถึงระดับ70ใช่ไหมครับก็จะมีวงแหวนของตัวเองถึง6วงเลยเนาะแต่ถามว่าสัตว์วิญญาณเนี่ยจำเป็นต้องปลุกวงแหวนของตัวเองขึ้นมาไหมสามารถไปล่าสัตว์วิญญาณแล้วดูดซับได้ไหมสามารถทำได้นะฮะสามารถฝึกแบบเสียวอู่ก็ได้หรือสามารถไปล่าวงแหวนก็ได้นะฮะส่วนมากที่ผมเห็นเนี่ยจะปลุกวงแหวนของตัวเองนะครับจะไม่ค่อยเห็นไปล่าสัตว์วิญญาณอะไรสักเท่าไหร่เนาะคอมเมนต์ถัดไปนะฮะเบเฮมอสในภาค4มีความเป็นมาอย่างไรครับเบเฮมอสในภาค4เนี่ยอันนี้ผมเดานะครับข้อมูลอาจจะผิดหรือจะถูกอะไรก็อย่าว่ากันนะฮะเบเฮมอสในภาค4เนี่ยน่าจะมาจากเรื่องจักรพรรดิฉินนะฮะเพราะว่าเฉียนเล่ยในช่วงท้ายๆเรื่องนะครับต่อสู้กันในงานบุพเพเทพสมุทรนะฮะที่แบบหาคู่อะไรอย่างเงี้ยเราจะเห็นเชียนเล่ยเนี่ยใช้กายแท้วิญญาณยุทธนะครับอัญเชิญเบเฮมอสผลึกม่วงนะฮะซึ่งเบเฮมอสผลึกม่วงเนี่ยพลังที่เชียนเล่ยใช้เนี่ยจะสามารถอัญเชิญพลังส่วนหนึ่งของจักรพรรดิจือมาใช้นะฮะซึ่งมีการเชื่อมต่อกับจักรพรรดิจือให้เราเห็นเนาะโอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลตัวละครของเสี่ยวอู่และช่วงตอบคอมเมนต์นะครับถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ